สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะ มาแนะนำคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยนะคะ ค่ะรถคันนี้ สี่สิบเจ็ด แรงค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ค่ะ ระบบ โฟร์วิว ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้างหลัง สะอาดสะอ้านค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ค่ะ เป็นผาฐานหลังเป็นฐานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ฐาน ซี ซี ที ค่ะ ฐานหกใบยี่สิบสองค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดัน เครื่องไม่ไอค่ะ ทางร้านเก็บสีเก็บสวยให้ใหม่ค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เข้าบ้านสวยๆเลยนะคะ สี่สิบเจ็ด แรงค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหานะคะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ไม่ชั่วโมงนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ เจ้าของเดิมค่ะ แต่ทางร้านก็ แก้ไขให้ใหม่แล้วค่ะ เข้าบ้านสวยๆนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะคะ ค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะอุปกรณ์สองชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะในราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะมีคูโบต้ายันมาอิสกิและแม็กซี่ค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่สี่เลนค่ะเส้นกันทลมกันทะลักค่ะฝั่งนู้นจะเป็นร้านเดิมค่ะและฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะและร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะค่ะถ้าวันนี้พรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ